วัติไฟแดงกันต่อนะครับนักชกในดวงใจของเขาก็ยอดมวยในรุ่นใหญ่แล้วครับเจ้าเพชรมรกตวสังประัยครับแหมรุ่นพี่ที่อุบลเหมือนกันครับยอดมวยของอุบลด้วยกันแล้วครับ90ครั้งชนะ80ดแล้วก็แพ้10ครั้งครับส่วนฝ่ายน้ําเงินครับเพชรไทยแลนด์อ,อกิตเกษมนะครับนายเกียรติบัณฑิตพื้นบน21ปีจากสุรินดีกรีนี่แชมป์ียบเลยครับ แชมป์ร้อยหปอนของครูโฟยูแชมป์ร้อยสิบปอน WBC มวยไทยแชมป์ร้อปอน IBF มวยไทยแล้วก็แชมป์ร้อยสิปดปอนของครูโฟยูครับนี่ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับพี่ป๊อปคนรัดรอดรักษาครับพระเอกรักมวยพระเอกตลอดการของวงการมวยครับแล้วก็มีคุณเอนะครับเอ๋เออกิตเกษมให้การสนับสนุน ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมอราชพัฒสุรินครับนักชกในดวงใจนี่ก็ยอดมวยเลยครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติมูเก 9. 125ครั้งครับชนะ105ครั้งแล้วก็แพ้20ครั้งครับเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับวันนี้ได้ดูถ่ายทอดทางทรูโฟยูอย่างน้อยที่สุด5คู่แน่นอนนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับห้ามพลาดเลยครับ25พฤษภาคมเรามีนัดก,กันที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ ศึกพยินดีของเสีโบูสเรานะครับชายล่าพอหลักบุญครับแชมเปียนในรุ่นเฟเธอเวทสองเส้นนะครับช่องทูโฟยูแล้วก็สนามมวยราจ,จะดำเนินครับเจอกับโยทิน FA กรุ๊ปเลยนะครับนี่ชมป์โลของ RWS ด้วยนะครับใครคือเบอร์หนึ่งในรุ่นเฟเธอเวทของยุทธภพต้องติดตามเลยนะครับแล้วก็ยังมีสมรักน้อยมวยเด็ด789เจอกับเชยกรพอหลักบุญ กับตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเจอกับดอกไม้ป่าสอจอต้งปราจีนครับต,ตาตาพลลกบุญเปิดหัวเจอกับโล่เงินกลวยในเมืองยิมคุณฤทหัตสัปาดีที่จะถึงนี้นะครับไปเจอกันที่วิกแอร,ร่าจะดำเนินครับศึกเพชรยินดีนับใหญ่ครับนี่แหละครับพลาดไม่ได้เลยนะครับในรุ่นนี้นะครับในอดีตนี่ที่ผ่านมานะครับมีทั้ง3กอ,อย่างนี้สมุกเพชรมียอดมวยเลยอ่ะแล้วก็เธอเกียริ จะมีเชอรี่สวานิษบุหลายสอธนิกูลกิติเมืองขอนแก่นสมิงนุ่มนะครับสิทธิบุญธรรมแล้วก็สักมงคลสิทธูโชคเนือทูนีทองราชาตรงสนานลูกทองมังแก้วแล้วก็ยอดโมยคนก็คือแสนไัยสอพิณสตามาดูนะครับายแดงวันนี้นะครับเทรดพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับใน3ามไฟหลังของเทรดพัฒน์นะครับรายนี้ก็ชนะนพะเดชชนะาหาร และชนะเพชรน้ำหนึง่งเพชรไทยแลนด์3ามไฟหลังชนะเพชรเมืองสูง2ทีแล้วก็มาชนะเพชรสีทองด้วยนะครับคูุ่กวันนี้นะครับของมวยมันสนั่นเมืองคู่นี้สู้กันในพิกัดน้ำหนัก124ปอนด์นะครับยังดูดีกันอยู่เลยนะครับปลายยกหนึ่งแล้วอา้าวขยับมาขยับมาต้องดูเชิงก่อนเร้าวใกล้นิดหมดยกที่หนึ่ง ตะสินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนดา5 0รอยยาท่าน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ต้องขอบคุณท่านในห้างวินัยวีรพุู้ชงนะครับโวยการสน,นับสนุนเฉบะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับภักที่4ครับจะจบลงแบบไหนครับ พีรพัฒนชนะไว้2เพชรไทยแลนด์ชนะไว้1ครับกี่ครั้งก็สนุกเร้าใจอะครับเสียงแตกแน่นอนครับแฟนมวยบนล็อกตอนนี้นี่เลือกเชียร์ไม่ถูกครับมีทั้งชอบแดงแล้วก็ชอบน้ําเงินครับแฟนมวยที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับน้าหมิงอ้าวฝ่ายแดงนะครับพีรพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์อ้าวพีรพัฒน์นี่สัน้น,นกว่านิดนึงอันหน้ามานะครับเพชรไทยแลนด์ซ้ายอ้าวอันหลังนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ฝ่ายแดงพีรพัฒน์ นี่เลยครับทุกวันอังคารมวยมันเสนมืนออ้าขวาไปเบญพัฒน์นะครับชูชีกรีโปกาสมพรแก้วรัศมีโชคอุไทยด้วยอ้าวไทยทักษิสารลุ้นด้วยนี่นะครับพระเพลก็มีมามอบพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็มาอาัดฉีดด้วยที่นี่นะครับอา้าวแบทเหมือนก็ไปด้วยอ้าวมาจับขาอืมยางยางนี่นะครับผู้มวยนะครับเสียโบ๊ทนัทเดชออกมาให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองคู่สาม คู่เอกนะครับอา้าวแฟนได้เอาขวาไปสวยนี่ครับผ่ระดับแชมป์ชนแชมป์เลยครับคู่เอกของเราภาคที่สี่ภาคที่สี่ 4, ตอนนี้สามภาคที่ผ่านมาไฟแดงน้ำอยู่สองหนึ่งครับเดี๋ยวดูครับน้ำเงินไล่ขึ้นมาโอ้โหก,กาต่อยนะครับพีรพัฒน์แต่ว่าโดนสวนด้วยแข้งมาเลยครับ ขยับขยับขยับโอ้อาวุธมวยเยอะ,อะนะครับพิไทแลนด์เดินได้ถอยเป็นครับพีรพัน์นี่ก็หลากหลายครับคูนี้โคจอนมาได้ต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาเลยครับใครจะรักษาผลงานความสดนี่ต่อนเนื่องครับหลังหลังผลงานยอดเยี่ยมเลยทั้งคู่ไม่ไม่ค่อยแพ้ใครครับมาซ้ายเตะไปก็เตะคืนมาเลยครับ ทั้งคู่นี้ดีกีนี่ก็ระดับอดีตแชมเปี้ยนช่องทูโฟยูเลยนะครับอา้าวฝ่ายแดงน,นะครับเพรลพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์แม่รูปร่างของเพชรไทยแลนด์จะสูงกว่าอีบีออซ้ายไปตีดอา้าวเพรลพัฒน์ขวาเจอขวานะครับอา้อาวออกทุบซ้ายมาเพรลพัฒน์แม่คู่นี้จัดมองเหม่งมากเลยนะจอดจัดดีเลยนะครับต้องยกให้เสียโบ๊ทเลยนะครับคู่นี้แฟนลุ้นนะครับดูไม่ของบอกเอาขวาสวยของเพรลพัฒน เพชรไทยแลนด์แม่ใจเย็นกว่าย่องมาย่องมาปลายกลยกแล้วนะครับปลายยก2องีพีหนึ่ง <Thailand. S 1> เพชรไทยแลนด์พีรพัฒน์แม่ขยับไปนิดนึงพีรพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์โอซ้ายมายกมาบางได้นะครับพีรพัฒน์ขยับไปอีกเพชรไทยแลนด์ <Thailand. S 2> ไม่รู้ว่าพลาดไม่ได้ดูเลยครับคู่นี้เอาขยับขยับปลายกลยกแล้วนะครับเอาแมา่ จดจ่อจดจ่อจดจ่จดจอเลยครับเอาทีไปทีนึงยพี่มาลุกซ้ายแต่ลำตัวฮะเอาขวามาหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียนสมภพลุ่งโลดนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์026626555จากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็รางวัลจากคุณจิ้นเจเจนะครับเตะกันทอนหนึ่งหมื่นบาทซอกกับสองหมื่นบาท เขาร้อยจรถเชฟฟาดหามีอย่างละ30,000บาทครับโดยเจเจปอสาวหน้าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นดูแลบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับตามมาต่อนะครับคู่เอกนำรายการภาคที่สครับพีรพัฒน์มวยเด็ด789นะครับลูกศิษย์ของพี่อึ้งนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรไทยแลนด์ออกิจเกษมครับหรือยอดมวยพลรัตน์อ้าวซ้ายหน้าไปครับ124ปอนด์นะครับยืนกันใกล้ๆกลางเวทีครับแต่ว่ากาดทั้งคู่นี้อยู่ในจุดที่ดีครรับเพาาะว่ แม่อาวุธลับเยอะทั้งคู่ครับน้ำมิงเอานี่เลยครับฝ่ายแดงพิธาพัฒน์น้เงินเ,เพชรไทยแลนด์พิธาพัฒน์มาสั้นกวาก่าเขาจริงนะครับแต่ว่ารัดกุมสั้นกว่าไม่เยอะนะมองไม่เห็นนะอ,อ้าวขวามาขวาโตพิธาพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเ,เพชรไทยแลนด์เริ่มโยกมาแล้วยกยกสามแล้วนะครับเสียโบสนี่มองคู่มวยแล้วไม่ต้องห่วงแฟนชอบชื่นจะชื่นชอบตลอดเอ้าแทงเอ้าเตะไปเตะโตเอ้าทีไปอู้ขวาเอ้าแม่ ขเป็นไทยแลนด์นะครับน้าเงินฝ่ายแดงเพรพัฒน์เป็นไทยแลน,น,น,นแด์รเ,นรนเริ่มย่องยองมาเอ้าเพรพัฒน์ถีบไปทีนึงมาอาวุธรอบตัวนะครับจัดเลยนะครับเพรพัฒน์เป็นไทยแลนด์ขยับไปอีกสูงกว่านิดหน่อยเอา้าซ้ายคืนไปนละดอกนละดอกลำหนักลำลำพักเอา้าถีบไปทีเพรพัฒน์เอา้าแหม่ถีบหน้าขานะครับ ไทยแลนด์อ้าขวายังติดอยู่ยังไม่ชัดเจนเอาจับจับขึ้นไปเฮโตอเอาซ้ายสุดฮุกมาเตะเอาเอาขวาไปโอ้โหดูครับโอ้โหคู่คี้สูสีดีเหลือเกินครับคู่เอกนี่ครับขยับขวาบ่าติดครับนี่ครับขึ้นมาเจ้าเพชรไทยแลนด์อ่าสีรพัฒน์สิรพัฒน์ยังไงครับ จดการธงชัยอโอ้ยสองแท่งสองแท่งโอ้ยคืนสวยครับไม่มีใครยอมใครเลยครับพีรพัฒน์เตะไปเพชรไทยแลนด์ก็เตะคืนครับการซ้อมนี่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับเดินชนตอนนี้สวมอาชีพเก่าแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์ครับสมัยก่อนหน้าบัตแขวนได้รับจ้างตีข่าวตอนนี้คืนคอยัดเข้าไปครับโดนเข่าแล้วทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับอ ฝ่ายแดงเพิรพัฒน์นะครับน้ำเงินเ,งเพชรไทยแลนด์นายแล้วนายแล้วย่องมาแล้วย่องมาแล้วน้ำเงินงนะครับเพชรไทยแลนด์ขยับย่องมาเรื่อยย่องมาย่องมาพิรพัฒน์เอาขวาไปไมาโต่อยสมศักดิ์สิทเลยนะครับเอาขวาติดอีกเพชรไทยแลนด์พิรพัฒน์แกอาวุธแกหลัาดนทีมหน้าขาไว้ก่อนปลายยกเลยครับเอาขวางไว้ขวางไว้เอ้าพลิกโอ้โหลูกนี้ปรมาจารย์จริงๆนะครับพิรพัฒน์โอ้หมดยกที่สาม ต้องขอบคุณนะครับกับอุปกรณ์มวยยี่ห้อไพลยครับภายใต้การรับรองสภ,ภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนันเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อไพลยครับตามกันต่อนะครับผู้เอกยกที่4ภาคที่4ครับ พีรพัฒน์มวยเด็ด79กับเพื่ทยแลนด์ออกิดเกษตึ124ปอนด์ครับยังน่าสนใจครับว่าภาคนี้จะจบลงแบบไหนอ่าเพืพ่ไทยแลนด์พยายามจะติดตัวครับมุดเข้ามาตีอ่าพีรพัฒน์โดนในแล้วโตไหมอ่าโตมาครับในโอ้ยยัดเข้าไปครับพีรพัฒน์พยายามจะกดแขนไว้ในล้วนๆครับโอ้โห,โหโต่อยนี่มันต้องอย่างนี้นี่น,นะครับธุพยูเนี่ยครับมวยมันสนัดมือมันต้องอย่างนี้นี่เสียโบด้นะทเดชนี่คู่มวยเอ้า ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลยพีรพัฒนเอาเดอ้อเอามาเพชรไทแรออไยแลนด์เอาเ,เอาอตะมากพ,พีรพัฒนเอาเพชรไทยแลนด์ดับเครื่องชนเลยนะครับเพชรไทยแลนด์เอาหลอกไว้ตีไปเอาตีมาเอาลุ้นไหนเพชรไทยแลนด์เอาพีรพัฒนรอวีเอาเสียบดอกนี้เอาเทฆาจาันเลยนะครับโอ้โหพีรพัฒนโอ้โหดูครับมาไม่สนแล้วครัเบรเพชรไทยแลนด์เครื่องปิดเดินเบียบไปกระบาปพีรพัฒน <c oughs> มาเมตติง่ายๆไมตติง่ายๆดูดูดูดหนาจกรรมการธงชัยแกบอกติดเชืออติดเชืออแกะแยกออกมาก่อนนี่แหละครับเป็นเหตุผลครับที่ทําไมภาคที่4ีถึงเกิดขึ้นครับคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองเพราะมันซับกันแบบนี้สามภาคอ้าวหัวคออย,หหวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนยัดเข้าไปเพเทแลนอ่ะพีรพัฒน์ตั้งแขนตั้งแขนดันมาอ่ะไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ขึ้นคอครับโอ้ยยัดเข้ามาองไนมาใกล้เชื้อใกล้เชื้อ โอ้โหจัดอะไรเนี่ยฮะโอ้โหต่อยไม่มีไม่มีโอ้โหซ้ายตัดลำตัวเอาเพีรพัฒน์ให้เทเลนเสียไปเพีรพัฒโตมาโอ้โหมาที่มาขย่าเขย่าเขย่าเอาไปแดงเพีรพัฒน์น้ำมันเพชรไทยแลนด์เอาเอาบุกอีกเพชรไทยแลนด์เอาเพีรพัฒน์ออกข้างนิดนึงซ้ายไปจับโตมาไปเอาขวางแทงไปเพียรเทเลนด์ตีไปยังไม่ถนัดกรรมการเอ้าเห็นอยู่ที่มุมแยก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  โอ้โหยกนี้ยกสี่นะครับต้องทําแต้มต้องทําแต้มไยแดงเพชรพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์เอา้าบุกเอ้าฟันใบเพชรไทยแลนด์ตีมาเอา้าพชรพัฒน์จะตัดไม่ล้มไม่ล้มเพชรไทยแลนด์ดับเครื่องชนแล้วนะครับดับมาแทงไปซ้ายตีข,ขวาวอกไว้พุ่งมาซ้ายอีกเอา้าพชรพัฒน์ยอยตัวมานิดนึงเพชรไทยแลนด์เทโก เทพินพัทรล้มไปเลยนะครับโอ้โหนี่ครับมาเบียดกันแบบนี้นี่แหละครับทําไมหนุ่มบสมาให้เจอกันพักที่สี่โอ้ยกรรมการทงไทยมาเบรกไว้นิดนึงแกะแยกออกมาครับมาขยับขยับออกมายังไงดูครับช่วงปลายยกห้าพิรภัทรแกไปเสียลูกเมื่อกี้เม็ดเดียวครับโอ้โหวะนี่ครับเอาพืนยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ หมดยก4ี่หมดยก4ครับพักแป๊บเดียวครับแล้สมีวงกลมแล้วก็โตโยต้าเคมอ,อเต,อร,ตอร์ครับคุณวิเชียนสมภพลุงโลด0 2น6์6อ6 5กจากโตโยต้าเคมอ,อเตอร์ตามกันต่อเลยครับยกสุดท้ายยกเดือดครับสานาทีสุดท้ายนะครับพีรพัฒน์แต่ยก4ี่ไปโดนหักเราก็ต้องเดินยกนี้เลยครับแต่ว่าเดินแล้วจะทำได้หรือไม่ได้ครับเอา พีรพัฒน์แดงนะครับน้เงินเพชรไทยแลนด์เอาขวาเอาขวามาเอาไม้เอาไม้เอาไม้เอาพีรพัฒน์นะครับเอาโยกโยกโยกเอาโอกาสโอกาสเพชรไทยแลนด์ตั้งไว้แล้วเพชรไทยแลนด์ตั้งไว้ซ้ายไปพีรพัฒน์ต่อยพุกไปเอาขวามาเพชรไทยแลนด์อยู่ในแม่ใกล้เชือกแม่โอกาสนี่โดนได้นะเอาซ้ายไปยาวๆพุกซ้ายแทงขวามาโอ้ต่อยใช้ได้พีรพัฒน์นะครับเล่นเลือกเล่นเลือกเล่นเลือกเอา เพเทแลนติดเชือกอยู่ต <field> oh, ิดติดพิธพัดลูกซ้ายมาเพเทแลนเตะซ้ายมามสีหน้าแววตาพมรพัดนี่เอาเรื่องซ้ายไปสวยมาแต่ว่าเพเทแลนกันอยู่กันอยู่โอ้โหดูครับผ่าสถานการณ์ตอนนี้กองเชียร์สองฝ่ายกองเชียร์สองฝ่ายที่ดู าฝ่ายแดงมาขออ,อีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับมาขอทีเดียวขอชุดเดียวมาดูครับขอจังๆนิดนึงครับคุณน็อตเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพีรพัน์เดินเดินแล้วทำได้ไหมแขนขวาไปซ้ายคืนมาครับทางด้านเพชรไทยแลนด์ก็ไม่ยอมให้กินฟรีครับถ้ากินฟรีบ่อยๆนี่เดี๋ยวเจียวจ้าวครับอา้าวฝ่ายแดงพี่เอ้าขวาสวยนะครับพีรพัน์ลูกนี้ได้นะอา้าวโอ้พีเทเล โอ้โหแหมโอกาสของเพีรพัฒน์แล้วนะครับแหม่ทำลูกนี้นี่ทีมงานบอกว่าฮมึมสบายใจเอา้าแหมดูเพชรเทเรนดูดิแหม,แมครับนี่นะครับแหมโอกาสฮึมไม่เวลาเหลือตั้งนาทีหนึ่งโอ้โหนี่กรรมการดึงมาแล้วนะครับดึงมาให้ให้โอกาสของแหมตอนเนี้ยแฟนมวยที่ดูทางช่องทุกฟูรูเนี่ยครับมวยมันสนันเมืองเนี่ยนะยังนึกอย่างเดียวเลยว่านึกในใจว่าถ้าเกิดว่าเอา้า เข้าเนี่ยโอกาสแล้วนะครับอา้าวฝ่ายแดงเพีรพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับนี่แหละครับกรรมการไม่รู้ว่าจะออกอย่างไรนะครับคู่นี้ดูแล้วดูดีดูดีเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับเสียโบสนะครับนัทเดชวชีระรัตน,นวงศ์ในเรื่องผู้มวยต่างๆเนี่ยไปต้องห่วงเลยทีเดียวเอา้าเอา้ปาปลายยกแล้วนิดนึงอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกไม่เกิน15าวิแล้วตอนนี้นะครับเอาอี่นิดนึง ฝ่ายแดงพีรพัฒน์นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าน้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับออกิจเกษมอ้าวต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับตีเดียวตีเดียวอาว้าตีเดียวอ้าวาไ่ดอกเองิโอ้วิ่งเลยโอ้โหเต้นขาเลยนะครับพีรพัฒน์ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แ้วเดาวมดยกสุดท้ายครับมดยกสุดท้ายโอ้รอสักคู่เดียวนะครับรอสักคู่เดียวฝ่ายแดงพีรพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ เีรพัฒน์มวยเด็ช7 8 9น้ำเงินเพชรไทยแลนด์ออกกิีดกระเสมนะครับทำการพูหหดว่าบนเวทีดูใบแรกก่อนถ้ามาใบาที่สองนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายไปไหนไปไหนครับมาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับออกกิีดกระเสมชนะคะแนนเพียรพัฒน์มวยเด็ด7 8 9นะครับโอ้โห ลอยกันแบบเบียดเลยทีเดียวครับโอ้โหนี่ครับหาสุดๆเลยครับ